ชาวกาญจนบุรีนะครับในค่ำคืนวันจันทร์ ที่ 11 พฤศจิกายนวันลอยกระทงขึ้น15 ค่ำเดือน12 ในค่ำคืนนี้นะครับ ทีมงานไทยคู่ฟ้าขอ ให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกที่ติดตามชมเพจไทยคู่ฟ้าอยู่มีความสุขครับขอให้สิ่งที่ไม่ดีนั้นลอยไปกับกระทง คิดหวังตั้งใจสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ เราขอลาทุกๆท่านไปด้วยภาพบรรยากาศสดๆจากบริเวณท่าเรือเทศบาลเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในค่ำคืนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ชมงานประกวดสาวสวยพริ้งพราวผิวขาวดังหง ไทยลาวจีนแขกมากมายกองเชียร์หญิงชายรำกง รอรุ่นนางงามกระทง แต่งชุดไทยสวยงามตา
มาช่วยกันรำวงมาลอยกระทงเพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคาที่ผ่านมาลูกขออภัย จันเพ็ญเริ่มสาดแสงท้องฟ้าแดงเอาเทียนเล่นไฟ ประนมมืออธิษฐานลูกขอบนบานเอาไว้ ขอให้เจอคนจริงใจ ในคืนวันลอยกระทง มาช่วยกันรำวงมาลอยกระทงเพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคาที่ผ่านมาลูกขออภัย จันเพ็ญเริ่มสาดแสงท้องฟ้าแดงเอาเทียนเล่นไฟ ประนมมืออธิษฐานลูกขอบนบานเอาไว้ ขอให้เจอคนจริงใจ ในคืนวันลอยกระทง
คืนนี้คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภาเดือน12น้ำนองไหลบ่าเราร่วมศรัทธามาลอยกระทง
ลอยลอยไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์บุญกุศลนั้นจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคงโชคดี คืนนี้หนุ่มสาวเห็นเดือนสกาวหน้าชมทวีเพลินสุขสมพิรมเต็มที่สนุกเปรมปรีเมื่อมารำวง
รำรำไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์บุญปางหลังท่านจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคงโชคดี
คืนนี้คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภาเดือน12น้ำนองไหลบ่าเราร่วมศรัทธามาลอยกระทง
ลอยลอยไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์บุญกุศลนั้นจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคงโชคดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมพชร พูลเจริญภักดี ลุงเอกบางหลงคนบ้านนอกนะฮะวันนี้ก็ วันที่ 15 นะฮะกุมภาพันธ์ 2566 เป็นวันที่ ปวงชนชาวไทย รวมใจใส่เสื้อม่วงทั้งแผ่นดินฮะ เพราะเสื้อม่วงสีม่วงเป็นสีประจำพระชนวารของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ ก็ขอใช้คำศัพท์สามัญนะฮะขอ กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้านายพัชระ พูลเจริญภักดีครับ คือในทันทีที่มีการละเมิดขบวนการเสด็จเนี่ยพวกผมเนี่ยฐานรากเอสมีเราก็ใส่เสื้อม่วงกันมาตั้งแต่วันนั้นเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านวันที่ 12เนี่ยก็ทำหนังสือ กราบบังคมทูลให้กำลังใจกรมสมเด็จพระเทพผ่านนายกนิตเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะฮะ ท่านก็มอบหมายให้ท่านสมภาษณ์นินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักปลัดมารับแล้วพวกเราก็ได้ยื่นหนังสือ แล้วก็ร้องเพลงสดุดีมหาราชา หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับนะครับอันนี้เรื่องเล่า ถึง ความหมายของวันสีม่วงวันนี้และนอกจากสีม่วงเนี่ย กรม พระพันปีหลวงเนี่ยนะท่านมีพระสนีว่าสีม่วงเนี่ยเป็นสีของคนใกล้ตาย ต้องพูดแต่ความจริงเท่านั้นนะครับวันนี้เราต้องพูดความจริงจะโกหกมาเท็จไม่ได้นะฮะ เพราะว่าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ อยากรู้นางคังคุไบ ก็ต้องเข้าถ้ำนางคังคุบานะฮะผมเองเนี่ย ก็ชีวิตใน ก็ ทำธุรกรรมต่างๆด้วยความตั้งใจด้วยเงินส่วนตัว ทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะว่าผมเอง ไม่เคยรู้จักลุงตู่เป็นการส่วนตัวแต่ได้แหนบคันชีพ ในสมัยที่ท่านเป็นผู้การกรมเพราะมีการเสนอจาก สายงานต่างๆฮะสาย1สาย2สาย3สาย4ก็เสนอขึ้นไป ผมก็ได้แหนบคันชีพเพราะทำความดีครับ ทีนี้เนี่ย ทำไมผมต้องมาสู้เรื่องนี้ครับเพราะว่า ในช่วงปลายรัฐบาลลุงตู่เนี่ยซึ่ง ใกล้จะถึง วันประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ผมเองก็ได้ไปร้องเรียนกรณี40บางคนเนี่ยหลายเรื่องนะฮะเดี๋ยวก็จะไปร้องต่อไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่ออีกตามกรรมตามวาระนะฮะ คือผมพบพฤติกรรมไม่ดีเนี่ย โดยชาวนา บางคนอยู่แถวกำแพงเพชรแล้วกัน พูดกันตรงๆเลยชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็สวขี้คอกบางคนก็มาหาผม แล้วก็ ตะกรวดจิ้งจกอีสานบางตัว ไปพูดทำนองที่ว่า ลุงตู่ไปเชียงของ เพื่อการเมืองผมก็จะต้องโต้ตอบว่า ลุงตู่ไปเชียงของไปตรวจราชการครับ ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ตามคำเชิญของกองทุนหมู่บ้านนะฮะตามหลักฐานซึ่งผมก็เก็บไว้ ว่าวันหนึ่งจะมาถึง ซึ่งหลังจากที่ผมไปร้องทุกข์กล่าวโทษ สัตว์ประหลาดน้ำหนัก10 กิโลกรัมบางตัวเนี่ย มันก็มีการอ้างชื่อเสนอ มาข่มขู่ผมโดยพันนะฮะ ผมก็เรียนเข้าไปว่า นอในประเทศไทยมีหลายคนจะนอเนนนอหนูต้องบอกให้ชัดนะฮะ ซึ่งผมเองเนี่ย ตลอดชีวิตไม่เคยรู้จักลุงตู่เป็นการส่วนตัวแต่รอดชีวิตเพราะท่านเพราะพี่วีพลโททวีปจันโอชาพลโททวีปบุญมานะฮะ ตั้งแต่เป็น รองผอ.รม.สุปการนะ ผมก็ได้รับประโยชน์จาก การคุ้มครองของลุงตู่ทางอ้อมนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผม ก็ จัดรายการ WBTV ด้วยโลกพุทธศาสนาทำเรื่องข้าวเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องชาวนา บางครั้งก็ทำเป็นจิตอาสากับกรมราชรักษ์แล้วก็ได้เจอชาวนาผู้นำชาวนาบางคนถึงได้รู้เรื่องชาวนาในลึกมากฮะ รู้การเปลี่ยนแปลงนายกชาวนาบางกลุ่มบางเหล่าบางสมาคมนะครับ เพราะนั้นเรื่องราวของชาวนาเนี่ยผมทำมาตลอดชีวิตนะฮะ แต่อายุ24ทุกมิติของชาวนาผมรู้หมด ผมถึงชื่นชอบอัตราการจัดของทหารนะครับ ในหนึ่งกองทัพภาคจะมีพันเอกเป็นนายทหารประวัติศาสตร์ นอกจากจะมีสท4กบนะฮะ ยังมีสท2สำคัญนะครับ การข่าวเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับ VIP หรือผู้ใหญ่เนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องการข่าวอย่าให้เสียชื่อเสียงนะครับ ผมสู้ทุกมิติฮะไม่ต้องกลัวผมแจ้งความไปแล้วแล้วก็จะแจ้งความเพิ่มนะฮะ ในทันทีที่มีไอ้สวขี้ข้อกับ อ้างชื่อชาวนากำแพงเพชรเนี่ย และอ้างชื่อเสนอผมไม่เชื่อ นะฮะผมไม่เชื่อเมื่อผมไม่เชื่อผมก็ไป ร้องทุกข์กล่าวโทษปรากฏเป็นข่าวอยู่ทั่วไปซึ่งจะนำสืบในชั้นศาลนะฮะ แล้วก็ส่งให้ปปช.แล้วผมก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม วันก่อนก็ผมโทรหาพี่ตะภาพน้ำนะฮะบอกพี่ตะภาพน้ำ ไอ้คนพวกนี้มันอ้างชื่อเสนอ แต่ปนออะไรไม่รู้มาข่มขู่แต่ต้นแล้วนะฮะ แล้วผมก็บอกตะภาพน้ำไปว่าไอ้สุนัขหนังกลับเนี่ยที่แสดงตัวเป็นหมาตำรวจเนี่ยก็อ้างชื่อพี่ตะภาพน้ำนะครับ เพื่อให้พี่ตะภาพน้ำเขารับทราบ นั้นมีขบวนการสุนัขชราปากหมาปากมอมผมก็จะดำเนินการตามกฎหมายครับ พี่น้องครับวันนี้ต้องมาพูดความจริงเพราะวันสีม่วงพูดความจริงนะฮะ ซึ่งเสนอมีหลายนอนอน้ำดีนี่ผมรู้จักหลายปีนะฮะ รู้จักหลายปีมากเป็นคนดีครับกตัญญูพ่อแม่เพราะว่า รวมไทยสร้างชาติเนี่ยก่อกำเนิดมานานนะครับชาวนารวมไทยสร้างชาติเนี่ย ก่อกำเนิดมานานแล้วนะฮะ เสื้อรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมอบให้ลุงตู่ ที่วันลอยกระทงครับ กาญจนบุรีไปย้อนกอคลิปดูจะเห็นว่า ช่วงจังหวะบางที่ลุงตู่มาพบกับ FC เนี่ย เราได้มอบเสื้อรวมไทยสร้างชาติหมายเลขหนึ่งไว้ให้กับนายกลุงตู่ผู้จงรักภักดีครับ เพราะลุงตู่เป็นคนดีจริงๆวันนี้เราก็อดทนมันไม่หยุดอ้างชื่อเสนอมาข่มขู่ผม เพราะผมรู้จักเสนอน้ำดีนะฮะ ซึ่งเสนอน้ำดีเนี่ยผมเคยพา นางคังคุใบคังคุโบคังคุโบไปพบ แล้วก็มีการแลกบัตรด้วยนะฮะต้องเข้าประตูฝั่งตรงข้าม กระทรวงศึกษา เสนอน้ำดีนี่ผมนับถือ มาก แล้วท่านก็เตือนผมว่าพาคอยหลังอีกคังคุใบคังคุโบ บานทะโลโทกออกมาจากตึกบัญชาการเนี่ย เสนอท่านนี้เขาก็บอกเลยพี่ต้องโทรหา แล้วขอโทษเถอะนักการเมืองชื่อปอปาก่อนนะผมก็ต้องโทรหานักการเมืองที่ชื่อปอปา แล้วทำเอกสารไปส่งด้วยที่ห้องรัฐมนตรีที่ชื่อปอปา ซึ่งต่อมาก็ให้ออ่าง มารับประจักษ์พยานไปจากผมแต่ สิ่งที่ลุงตู่ห่วงใยชาวนาก็คือท่านให้ท่านประทีปกีรติเลขามารับคลิปเสียงไปจากผมโดยตรงครับ มารับคลิปเสียงซึ่งเป็นประจักษ์พยานวัตถุพยานจากผมโดยตรงนะฮะที่ท่านประทีปแล้วก็มีผอ.ต่างๆมากมายรวมทั้งพี่สมภาสนินพันธ์ผอ.หนึ่งหลายท่านนะฮะ และคลิปเสียงทั้งหมดก็บันทึกไว้ที่สปน.ครับ ผมก็สอบถามไปสั่งสปน.สปน.บอกว่าเรื่องนี้ส่งไปกระทรวงเกษตรแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจะรั่วที่ไหนอย่างไรเป็นหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานและตำรวจแห่งชาติ นิติวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ที่ผมมาพูดตรงนี้ว่าเสนอมีหลายคนนะฮะเสนอที่ชาวนาบางคนกำแพงเพชรพยายามอ้างมาข่มขู่ผมตลอดเวลา ผมก็เก็บไว้ในใจจนกระทั่งวันสุดท้ายนะฮะที่ลุงตู่จะออกเก็บของจากทำเนียบเนี่ยท่านประทีปมาตามผมนะฮะ ว่าให้ไปส่งลุงตู่ย้ายไปส่งได้ที่ด้านหน้าผมไปรออยู่ข้างหลังนะครับ หลังตึกไทยนะเพราะชีวิตผมไม่เคยแอบอ้างลุงตู่ไม่รู้จะไปแอบอ้างทำไมไม่มีประโยชน์ครับสองลุงตู่ FC ใช้เงินส่วนตัวผมคนเดียวครับไม่มีสุนัขไม่มีหมาตัวไหนมาช่วยผมฮะผมพูดตรงๆเลย วันนี้ต้องมาบอกความจริงว่า คนที่อ้างชื่อเสนอคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ แต่วันนี้เนี่ยขบวนการสวขี้คอกบางคนเนี่ย คังคุใบคังคุโบบางตนเนี่ย ตะกวดแม่สอดบางตนเนี่ยนะฮะ จิ้งจกภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางตัวไม่รู้หลุดมาจากหลังคาไหนนะครับ กำลังพยายามอ้างชื่อเสนอมาข่มขู่ผมนะครับ ซึ่งเสนอคนนี้ ผมรู้จักครั้งเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกว่ารู้จักเสนอคนนี้ที่ไหน ส่วนเสนอน้ำดีนะผมรู้จักมานานแล้วท่านจะเตือนสติผมตลอดว่าระวังไอ้น้ำหนัก สุนัขจิ้งจอกน้ำหนัก10 กิโลกรัมนะไอ้นี่มันใช้ลัทธิศิวลึงโมเดล นรกเลยนะฮะ ผมนะวันนี้วันสีม่วงไม่อยากจะพูดไม่เพราะแต่ผมเป็นคนไทยครับผมเป็นลูกพระนเรศวรเป็นลูกพ่อขุนรามคำแหง ผมไปเจอพี่น้องไทยในปีนัง ติดภาษาไทยมาจากปีนังครับ ภาษาไทยที่ปีนังฟังแล้วมันได้ใจนะฮะ เขาบอกผม Messenger อย่ายอมให้คนชั่วครับ ครับผมก็ฝากบอกเสนอนะฮะ ว่าผมกับท่านรู้จักครั้งเดียวนะครับไปนึกเอารู้จักที่ไหนนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้สนใจท่านเพราะผมไม่รู้จะพึ่งท่านทำไมนะฮะเพราะฉะนั้น คนที่รู้ตัวว่าชื่อเสนอและถูกไอ้ ชาวนากำแพงเพชรบางคน สุนัขจิ้งจอกน้ำหนัก10 กิโลกรัมบางคนสูกไอ้สวขี้คอกบางคนอะ ตบปากไอ้พวกนี้ด้วยนะครับผมนับถือท่านเพราะท่านอยู่กับ VIP นะฮะแต่ไม่ใช่เสนอที่ผมพบปะเป็นประจำนะครับขอสื่อสาร ไปยังเสนอ ที่ไอ้พวกนี้แอบอ้างมาข่มขู่ผมนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับ ครับขอบคุณครับพชร พูลเจริญภักดีความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างครับ ครับไม่ต้องกรี๊ดครับไม่ต้องกรี๊ดครับไม่ต้องกรี๊ดครับ เป็นคนอดทนต่อกาลเวลาอดทนต่อความเจ็บปวดอดทนต่อความเจ็บใจ เสือไม่ร้องครับเสือไม่ร้องครับเสือไม่ร้องครับ เป็นคนไทยอดทนต่อความเจ็บปวดอดทนต่อความเจ็บใจ อดทนต่อกาลเวลาไม่ต้องกรี๊ดครับไม่ต้องกรี๊ดครับไม่ต้องกรี๊ดครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ